สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็ยังอยู่กันที่คำชะโนดเหมือนเดิมนะคะ ที่มองเห็นเป็นต้นเขียวๆนี่คือป่าผักกูดค่ะ เยอะมากเลย ข้างบนก็จะเป็นต้นชะโนดนะคะ ที่ขึ้นสลับกับต้นไม้อย่างอื่นด้วย มีต้นมะเดื่อแล้วก็ต้นไม้ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราก็จะเดินตามสะพานไม้กันไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันเลยค่ะ แล้วก็จะมีป้ายบอกทางนะคะว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นสะพานทางออกแล้วค่ะ เราเข้าไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันใกล้ๆเลยนะคะ เมื่อก่อนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่คือใสมากเลยนะคะ มองทะลุเห็นก้นบ่อลึกมากเลย แต่ตอนนี้น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่แล้วค่ะ อันนี้ไม่ให้โยนเหรียญลงไปในบ่อนะคะ ก็จะมีป้ายเขียนบอกว่าห้ามโยนเหรียญลงไปในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่นะคะป้ายที่เขียนบอก